Yadthip Story
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yadthip Story เย้ไปพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้พามากินนะคะ วันนี้จะพาไปเสริมสวยนะคะ วันนี้จะพาไปสักคิ้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะเป็นคิ้วหยาด หยาดเป็นคนคิ้วน้อยนะคะ อ๋อไม่ใช่คิ้วน้อยสิ คิ้วไม่เป็นทรง แล้วก็ขนคิ้วน่ะจะมีเยอะอยู่นะคะ แต่ว่ามันเป็นคิ้วบาง ตรงปลายจะบางนะคะ ตรงหัวจะเข้มค่ะ แล้วก็ไม่เป็นทรงนะคะ จัดทรงยากอย่างนี้นะคะหยาดก็เลยเลือกที่จะไปสักคิ้วนะคะ เพื่อประหยัดเวลาในการเขียนคิ้ว เพราะหยาดเป็นคนที่เขียนคิ้วไม่เท่ากัน ข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็กนะคะ ค่ะ ก็คิดว่าไปสักแล้วก็จะใช้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้นนะคะ แบบ เรา สักคิ้วมาแล้วแค่ขีดขีดขีดตามที่เขาวาดให้นะคะ ก็จะเสร็จหรือว่าไม่ต้องเขียนเลยก็ได้ อย่าคิดว่านะคะ ก็ใช้เวลาแบบ ในการเขียนคิ้ว ประหยัดเวลาขึ้นค่ะ ก็เลยเลือกที่จะไปสักนะคะ ไปพบกันที่ร้านสักคิ้วเลยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็ถึงหน้าร้านแล้วนะคะกำลังจะเข้าไปนะคะ เจอกันในร้านค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้หยาดก็เข้าไปในร้านแล้วนะคะกำลังแปะยาชา รอประมาณ 20 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็วาดโครงคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้กำลังจะลงสีคิ้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สวยมากค่ะ ชอบมาก ที่แรกก็กลัวเจ็บนะคะ กลัวเวลาสักไปเจ็บ แต่พอเอาจริงๆไม่เจ็บเลยนะคะ แต่มันแสบๆตอนลงคิ้วรอบสองแล้วตอนแปะยาชาค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ คือคิ้วปังมากค่ะ สวยมากค่ะแม่ เดี๋ยวถ้ามันลอกเสร็จจะอัปเดตในแต่ละวันให้ดูนะคะ ว่ามันลอกยังไงนะคะ นี่ชื่อร้านนะคะ จะแปะไว้ตรงนี้นะคะ ร้านนี้นะคะก็ทำหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งสักคิ้วทุกมิติ ลบรอยสัก แล้วก็สักปาก ต่อขนตา จี้ไฟ อะไรเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าอยากไปทำนะคะ ก็ inbox ไปทางเพจร้านเลยนะคะ ช่างแนะนำดีมากนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หยาดทิพย์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย